และนี่ คือเบื้องหลัง คือเบื้องหลังของห้องแต่งตัวมิไรนะคะ
หลวมเหลือใช่ไหม
ใช่
ผมไปกินเลยใช้ที่ไหนดิ
ต้องคอดวงดาวให้ฉันกลายเป็นลิงจะพูดมันร้องอย่างนี้จริงๆไหนลองลองจับอย่าง ห้ามมอง
มันไม่ใช่ขยะใช่ปะ
ไม่ใช่ขยะ
มามาเนี่ย ร้านนี้หนูชอบมาก
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปเชกิกันค่ะ เชกิรอบแรกเป็นชุดอันนี้ชุด เราลืมของอีกแล้ว ว้าวเนมู เนมูเนไน ภาษาญี่ปุ่นนะ แล้วก็ เอ็ม ซี เสร็จแล้วเป็นอยู่คนเดียว
ใช้ได้หมด อ๋อจะให้ดู แต่ว่าได้
มองอะไรมีปัญหาเหรอ
เที่ยวการ์ตูนนิสา
มันเห็นอะไรอ่ะ ตึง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 จักรวาลเกินจินตนา
พี่มองเป็นกวางหมดเลย น้องไม่แล้ว คือต้องขาวๆตัดผมมาเหมือนเหมือนเลย
จักรวาลเกินจินตนา ทุกอย่างที่ว่าให้เป็นจริง เราจะไปหาเพื่อนๆคนอื่นกันเจอมิกกี้ก่อน ก็จะถือกล้องทำไมนะถ้าเรามีขาตั้งกล้อง สวัสดีครับคุณชื่ออะไรบอกแล้ว
แป๊บนึงนะแป๊บนึงกินน้ำก่อน แล้วเดี๋ยวมาทำใหม่นะ
อ่า
ติดให้หน่อยดิ
เอ้พร้อมนะ
โอเคไป คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อการ์ตูนมิไรมิไรค่ะ
อ๋อครับ อ่าวันนี้เราอยู่งาน
MUCHUUNOMIRAI
เรามาทำอะไรกันคะ
ตอนนี้เรากำลังแต่งตัวอยู่แล้วก็กำลังจะใส่คอนแทคเลนส์แล้วมิกกี้ก็หันกล้องมาแล้ว
โอเค
มิกกี้ช่วยนุ้งหน่อย
คุณชื่ออะไร
มีคนมีปัญหา
ชื่อการ์ตูนมิไรมิไรค่ะ
มิกกี้ช่วยน้อง
ช่วยหน่อยติดไม่ได้
ได้สิอันนี้คือแบบ พี โอ วี ว่าคุณกำลังติดผมให้นิสา
กี่มันไม่เท่ากัน
และนี่คือเคล็ดลับ dolly eye จึง ปึ้ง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 ร้อนไหมคะทุกคน เดี๋ยวนิเกเน่จะทำให้ทุกคนเย็นขึ้นนะคะ อ้าว
ดีแล้วนะคะ ดูดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
เป็นยังไงล่ะคะ เย็นขึ้นหรือยัง
เย็นเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้แพรนะคะแล้วก็อันนี้แพรแพร แพรคนที่สองไงนะ วันนี้น้องทำผมมาด้วยแล้วน้องก็ติดนี่ด้วย เป็นโลโก้นะเขียนว่ามิไรมิไรอะเราไปกันดีกว่าเลย ไม่หัวเราะข้างหลังไม่ได้
และนี่ คือเบื้องหลัง อ๋อ คือเบื้องหลังของห้องแต่งตัวมิไรนะคะ ก็ ก็ตอนนี้ทุกคนกำลัง แต่งตัวกันอยู่ แล้วก็กินขนม ส่วนเราไปถ่ายรูปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ถ่ายอะไรอ่ะกำลังจะแอปแบลเลย ชูครีมกับไดสกี้
อยากได้
ありがとうございました
รักกันนะรักกัน
รัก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 แหละ ใครใครมันจะไปพูดถึงน้องรับหลังวะใช่ไหม
อาลิสทวินเทลหรือปล่อยผม
ปกติเขาปล่อยผมรอนแล้วก็เก็บข้างหนึ่ง
พี่ต้องทำอะไรอ่ะ
รอนแล้วรอนรอนแล้วก็เก็บข้างหนึ่งหลวมปะ
หลวม
หลวมใช่ไหม
ใช่
ผมไปกินเลยใช้ที่ไหนดิ เก๋ หรือว่าวันเนี้ยอลิสอะสั่งทำโบพิเศษชุดนี้มา สั่งทำมาด้วยราคาประมาณหนึ่งคิดว่าโอ้แพงแล้วแล้วคิดว่าเออจะใส่งานนี้เพราะว่าสั่งมาเพื่อชุดนี้เฉพาะพอตอนเห็นของค่ายปุ๊บไม่ได้ใส่ใส่ของค่ายจบ ของค่ายปังกว่าของค่ายใหญ่กว่าคือแบบคิดแล้วคิดแล้วว่าของตัวเองอะใหญ่แล้วแหละแบบแพงด้วยคิดว่าอืม คงถึงอะคงถึงอะ มาจะมาเจอค่ายจอดเลยอะใส่นี้แทนจบอันนี้ของค่ายนะคะไม่ใช่ของหนู
หนูไม่ได้ทำอะไร
พูดอย่างนี้มีพิรุธนะ
หนูไม่ได้ฆ่าอารยาพยูน ไม่ได้ฆ่า
ร้องท่อนฮุกให้ฟังหน่อย
ขนมอะไร
ท่อนฮุกเพลงเรา
อ๋อเพลงเรา นอนนอนนอนไม่ค่อยหลับ มีแต่เดินแต่หน้าเธอ
ใช่หรอ ร้องไงคิดร้องท่อนฮุกให้ฟังหน่อย
หาโม ยูโรโมที่พี่กัน
เพลงใคร
วันนี้เราลองมาเปิดตัวภาษาไทย
หากต้องคอดวงดาวให้ฉันกลายเป็นลิงจะ มันร้องอย่างนี้จริงๆหากต้องคอดวงดาวให้ฉันกลายเป็นลิง
เราเตรียมตัวไปถ่ายคลิปนะคะ จากกิจกรรม กิจกรรมอะไร ไม่รู้ แต่ว่าถ่ายคลิป อะไร ก็ไม่รู้ อ๋อค่ะ ไปนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ แฟนคลับที่มาเชกิกับหนู จะได้สิทธิพิเศษในการสุ่มกาชาซานตาคลอสถุงขยะ <laughs> เดี๋ยวเราจะให้พี่ตากล้องทดสอบนะคะอ่าอันนี้ห้ามมองนะคะว่ามันมีอะไรหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างได้แค่อย่างเดียว รางวัลใหญ่ของเราเป็น ยากันยุงค่ะ <laughs> ก็สามารถมาเชกิได้นะคะ กิจกรรมแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ คลิปนี้ลงไปแล้วก็มีคนมาเชกิไปแล้ว ก็มาดูว่าใครจะได้รางวัลใหญ่ในวันนี้ ไหนลองลองจับอย่างหนึ่งห้ามมอง
มันไม่ใช่ขยะใช่ปะ
ไม่ใช่ขยะ ของแจกแฟนคลับเมีย
มามาเนี่ย
ร้านนี้หนูชอบมาก ดีใจปะดีใจเห็นปะ ถ้าเป็นแฟนคลับหนูจะได้ของที่มีประโยชน์ได้ใช้ในชีวิตประจำวันนี้ไหนลองลองอย่างลองอย่าง
อันนี้เหมือนขนมอะไรสักอย่าง เฮ้ยวิกกี้เจ๋งอ่ะ อันนี้ถุงยางชีพปะ
ลืมอะไร
เออหนูขอโทษ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปเชกิกันค่ะ เชกิรอบแรกเป็นชุดอันนี้ ชุด เออเราลืมของอีก ไปค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังมาดูมิตรรักนักจุ่มอะค่ะ standee แล้วก็ mini canvas ทยอยกันออกแล้ววุ้งตื่นเต้นของหนูยังไม่ออกเลย หนูเพิ่งกลับมาจากการทำภารกิจค่ะ เดี๋ยวกำลังจะไปเปลี่ยนชุดแล้วเราได้จดหมายด้วยค่ะ เย้หน้าเหมือนหนูไหม
วันนี้เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ แต่ว่าชุดต้อง ติดเข็มกลัดเป็นหนึ่งล้านตัว เพราะมันใหญ่มากค่ะ จะบอกก่อนนะคะ มันไม่ใช่ชุดพยาบาลนะคะ มันคือชุด maid ทุกคนเข้าใจผิดเป็นชุดพยาบาลแต่ไม่ใช่ ถึงแม้มันจะคล้ายๆมันมีหมวกพยาบาลตัวนี้ก็ตามแต่ไม่ใช่นะคะให้ทุกคนเข้าใจนะคะ Stage แล้วค่ะทุกคนตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นเพราะว่าต้องร้องเนื้อไทยแล้วก็เนื้อญี่ปุ่นด้วยมัน ยากนิดนึงท่อนไหนเนื้อไทยเหรอ เนี่ยละ คืนไหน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  คืนไหนคืนนี้ที่ฉันยังคงเฝ้าคิดเรื่องเธอต่อให้นานเท่าไรแต่เราไม่ได้เจอความหวังและการเธอขึ้นมากับฉันฉันได้ แต่ไม่ใช่ท่อนหนู ใช่ก็เลยร้องไม่ได้
พี่ร้องว่าอะไร Good night good night เหรอ Good night good night เหรอท่อนฮุกใช่ไหม Good night good night
ทำไมหนูหนูฟังเป็นอะไร
หนูไม่รู้ว่ามันร้องว่าอะไรในไทยอ่ะหนูคิดว่าท่อนฮุกไอเนเนเนมุเลยนายหนูไปเดามานอนนอนนอนไม่ค่อยหลับ
ใช่ใช่
เอ้าใช่ดิ
ถูก ก็มันก็มัน
เอ้า
นอนนอนนอนไม่ค่อยหลับ
มาก่อนกัน
ทำยังไงก็ไม่หลับ
นี่นี่
แล้วหนูโพสในทวีตไปแล้วด้วยว่าเนี่ยหนูชอบหนูฟังเพลงนอนนอนไม่ค่อยหลับของมีไรมีไรมา spoil เฉยแต่ไม่เคยฟังมาก่อนนะคะ ขออภัยหาก spoil โดยที่ไม่รู้ตัวหนูไม่ผิด
ไปหยิบหนังยางแป๊บนะคะ มีที่สตาร์เหลือสักคนไหม
รอรอรออย่างผมแล้วใคร
ไม่น่าเลย
ขนม
ตรงนี้มันไม่เป็นหัวใจด้วยซ้ำ
วันที่ส่วนส่ง
ยืนปุ๊บโอ้ตำแหน่งได้เลย
เอ็ม ที อยู่คนเดียวนะที่เดย์ เอ็ม พี ซี เอ็ม พี โกทูสตาร์แคทออฟตา เอ็ม ซี เนมูเน่ในไทย จำอะไรไม่ได้เลย
หนู หนูนั่งไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
แล้วแปลว่าไอ้แก๊งที่ เอ็ม ซี ช่วงแบบครึ่งแรกนี่คือคนไปกินน้ำตอนไหน
เอามานี่นะ
แบ่งเลยแบ่งเลย แบ่งเลย
ตอนที่ตูนพูดปะ เพราะตอนนั้นจริงๆ เอ็ม ซี หลักคือมีเราสามคนเหมือนเดิมใช่ปะ
ใช่
แล้วตอนมันจะมีช่วงที่พี่ตูนแทรกขึ้นมาพูดอะไอ้ช่วงนั้นอะเราเราต้องลง ลงไปกิน
ไอ้ตรงข้อเจ็ดรู้สึกจะหลุดไหมตรงข้อเจ็ดเดี๋ยวเขาจัดการให้
เออ แต่ตรงช่วงนั้นอาจจะแบบหาคนเล่นกับพี่ตูนหน่อยอะที่ไม่ใช่เขาสามคนอะ
เดี๋ยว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 ช่วยเดี๋ยวช่วย
เออ คนถ่วงเวลา
บอกเลยว่าให้คิดกันไว้ว่าถ้าเป็นพยาบาลกับเป็นเมดจะแอคยังไงกันบ้าง
เออเล่นไปแล้วก็
ติดแล้วติดแล้ว
เขาพี่เกส มันต้องเป็นฉันแน่นอนที่ได้ยินอะไรที่แบบ
มีหนังยางอีกไหมคะ หนูเอามารัดรองเท้ามันหลวมมันเป็นพิเศษ ว้าว
รับไม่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 
สู้
สู้นะ
สู้สู้เป็นกำลังใจให้กับมิไรมิไรของพวกเราด้วยนะคะ เด็กน้อยของพวกเรา
โตแล้วโตแล้วยังโตแล้วนะพี่ฮายุโตแล้ว
ส่วนสูงมากกว่าขนาดนี้ก็ต้องโตกว่า
ใครจะเอาอะไรวิ่งไปหาพี่ข้างๆแล้วก็บอกว่าหนูเอาน้ำค่ะพูดไปเลยว่าต้องการอะไร
เดินมาแล้วแบบน้ำค่ะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วใครมาต่อเท่เท่เท่สตาร์แคทต้องเท่ไหมหรือว่าน่ารัก
เท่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 
มีเนมุ เนมุเนไนภาษาญี่ปุ่นนะ แล้วก็ เอ็ม ซี เสร็จแล้วเป็นอยู่คนเดียว ninety Day เอ็น พี ซี เอ็ม ซี Star Cat ไอ้โกชู Star Cat Octa เอ็ม ซี เนมุไทย
มันจะมีช่วงหนึ่งที่ เอ็ม ซี เขาเกเน่แล้วก็ทรายจะลงไปพักช่วยพี่ตูนบิวด้วย
คือหลัง
เออช่วยช่วย
หลัง เอ็น พี ซี ให้แค่สามคนนี้ลงไป
อ่า
คนอื่นถ้าไม่จำเป็นอย่าลง
อ่า
ถามเรื่องส่งเข้าเพลงจะให้ส่งเข้าเป็นเซตหรือว่าส่งทุกเพลง
ส่งทุกเพลง
ทุกเพลง
โอเคได้
ใช่แล้วก็เอออย่าลืมอย่าลืมเลยเพราะว่าเขาเขาชอบ act ก่อนตอนตั้งแต่ชอบ act แล้วก็ลืมส่งเข้าเพลง
ขอน่ารักให้สุดถ้าเป็นเพลงเนมุ
พร้อมแล้ว
อ่ะ
เลย เดี๋ยวนะบอกแรกอยู่ไหน
เนมุตรงกลาง
มีสติมีสตินะมีสตินะ
จำบล็อกแรกกันให้ได้นะจำไม่หมดไว้ก่อน
ถ้านอนนะถ้าแรกเริ่มต้นนอนนะ
หลับตาด้วยนะตอนแรก
เออหลับตา
เช็คไหมนะเออเนมุเอาให้น่ารักที่สุดในโลก
ห้ามจบกลางขานะ
เข็มนาฬิกานะแม่
หนึ่ง
ยังหนึ่งยังยัง
โอเคนะ เราทำได้
จะมาทำให้หน้าแดงตัวร้อน ต่อให้มีไอศครีมก็ไม่เย็นขึ้นเลย ฉันขอพักจากอาการตอนนี้ด้วยรสชาติของคาเฟ่ลาเต้ ไม่ไหวจริงๆ เคยคิดภาพคนในอนาคต ว่าคนที่ฉันต้องการควรเข้ากันได้ดี และคิดว่าต้องคือเธอคนนี้ จากวินาทีที่เธอเข้ามา รักคือรัก ก็มองเห็นพระจันทร์ควรจะหยุดความคิดเรื่องเธอ ได้เวลาเข้านอน
ไหนยังไงสิ แต่ว่าการที่เราใช้ สี่ร้อยหนึ่ง นี่คือ มันก็จะนอนไม่หลับเองค่ะแต่ว่า เป็นกระเป๋า
ไม่ใช่ตัวปลอมนะคะทางทวินเทล
อยากอยาก sound check แบบตอนหนึ่งปี เดี๋ยวทางฝั่งนี้ขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ
ไม่ได้เลยนอนนอนนอนไม่เคยหลับมีภาพเธอลอยขึ้นมาทำยังไงก็ไม่หลับ ยิ่งคิดยิ่งเห็นแต่หน้าเธอยิ่งทำให้ใจของฉันเต้นแรงขึ้นทุกทีคงต้องนอนก็นอนไม่หลับ ต้องใจเย็นไว้ก่อนต้องทำเช่นไรเมื่อลองนึกดูให้ดีลองทบทวนให้ดี ที่เธอนั้นรู้สึกฉันไม่เข้าใจยิ่งคิดยิ่งเหมือนผลข้างเคียงที่ได้รับคาเฟอีนมากมายถ้าฉันนั้นคิดผิดต้องทำเช่นไรจะไม่เสียใจใช่ไหมจะเข้าใจได้ใช่หรือเปล่า
วันนี้นะคะพวกเรา มีอะไรได้ ขอบคุณค่ะ
จนจบเลยเหรอ ดูจนจบเลยอ่ะ
เก่งมากพิกเซลของพวกเราเก่งมากจริงๆสุดยอด
ฮารุน่ารักจริงๆไม่ใส่แล้วนะชุดนี้
มันแบบมันแซ่บเกิน
แหมตัวเองก็
พี่มาไม่ทันมากเลยอ่ะแบบ โคตรงงอ่ะ พี่ชายถ่ายไอ้นี่มันทำให้คนร้อนอ่ะไอ้ พอคอเอ๊ะ ร้านกินป่ะ แล้วก็โคตรจีนอ่ะ กินแล้วรู้สึกแบบจีนอ่ะกินแล้วพูดจีนอ่ะ
อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน เป่าผมพร้อมนอนแล้ว
ก็นอนไม่หลับ
อ้าวนอนไม่หลับต้องไปเชียร์กิ
กินแล้วพูดจีนได้
เป็นแฟนคลับก็ดี ไม่ต้องมาเติมลงเติมหน้าแบบนี้ เข้าใจเปล่า
แฟนคลับ
พี่ไรเสร็จยัง พี่เขายืนต่อเราให้ใช้อยู่เต็มพอแล้วลงมาแล้ว
นิสาคอคอ
ใครเสร็จแล้ววิ่งเลยไปเดินไป
ตอนนี้นะคะมีมิไลทั้งหมด ยี่สิบหก คนนะคะ ทุกคนเป็นมิไลหมดเลยนะคะ ชื่อต้นหลิวมิไลมิไลค่ะ
ต้นหลิว ต้นหลิวมิไลมิไล
อ่ะแค่คนละคอนเซ็ปต์เฉยๆ
เป๋ละ
ค่ะตอนนี้นะคะ ทุกคนนะคะกำลังจะไปไฮทัชกันนะคะ ซึ่ง ต้นหลิว ไม่ไปค่ะ
Let's go
ของแจกด้วย
เฮ้ยน้องกิ๊ฟ
แล้ว
จำไม่ได้เลยอะสารภาพแต่สวยนะ จริงขึ้นขึ้น